คุณแพรยังมีความเชื่อในเรื่องความรักไหมก็ต้องมีที่ทำไมถึงเราคิดว่าเราต้องไม่มีล่ะ ทำไมการที่เราเจอความไม่สมหวังจะต้องทำให้เราหมดศรัทธาในความรักเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมันเรื่องเดียวกันถ้าสมมุติว่าถ้าเราคิดแบบนี้อ่ะถ้าสมมุติเราตั้งใจทำความดีเป็นคนดีแล้วเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะคำถามคือเราต้องเลิกศรัทธาในความดีไหม เราต้องเลิกเป็นคนที่คิดดีไหมมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ความรักก็เหมือนกันการที่เราเจอสิ่งที่มันไม่สมหวังกับความรักมันไม่ได้แปลว่าเราต้องหมดศรัทธาในความรักมันคนละประเด็นกัน เรามีอุดมการณ์ยังไงมีความเชื่อยังไงเราก็ใช้ชีวิตไปตามอุดมการณ์ตามความเชื่อของเรา การที่เราไม่สมหวัง หรือเจออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรามันไม่ได้แปลว่าเราต้องหมดศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อเรายึดถือไม่ค่ะดิฉันไม่ใช่คนแบบนั้น อ่ะดิฉันมีความรักอีก100 ครั้งดิฉันก็มี mindset แบบเดิม ดิฉันพูดเลยถ้าดิฉันเจอความรักอีก100 ครั้ง ดิฉันก็ มี mindset แบบเดิมดิฉันก็จะมีวิธีปฏิบัติต่อความรักแบบเดิมเพราะดิฉันคิดแบบนี้ทำแบบนี้ แล้วมันทำให้เราอ่ะสบายใจที่สุดแล้วการที่เราคิดแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการที่เรา save ใคร save คนอื่นแต่เรา save ความรู้สึกตัวเองว่า ต่อให้เราจะผิดหวังเราให้เราไม่สมหวังอย่างงู้นอย่างนี้แต่ เรามีวิธีคิดที่ดีต่อมันนะเช่นถ้ามีวิธีคิดที่ดีต่อความรัก มันก็ดีกับตัวเรามันไม่ได้ดีกับใคร มันก็ดีกับตัวเรา อ่ะสมมติว่าเราเจอคนที่ ไม่ดีกับเราอย่างเงี้ย ถูกหลอกมา แล้วเราก็ต้องไปหลอกคนอื่นต่อแบบนี้เหรอ หรือเจอความไม่จริงใจมาเราก็ต้องเอาความที่ไม่จริงใจที่เราเจอไปใช้เพื่อที่จะได้ไม่จริงใจกับคนอื่นแบบนี้เหรอดิฉันว่า มันไม่ถูกต้องนะถ้าคิดแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะมันไม่ควรเป็นแบบนี้ในความรู้สึกของดิฉัน ไม่ว่าจะเจออะไรก็ คิดแบบที่เราคิดนั่นแหละถ้าเรามั่นใจว่า ความคิดที่เรายึดถือความคิดที่เรามีมันดีกับตัวเรามัน save ตัวเราใครจะอยู่จะพลาด ใครจะอยู่จะไปมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยมันเป็นเรื่อง basic เลยถ้าเรามีความมั่นคงด้วยตัวเราได้อะ แป๊บเดียวเชื่อดิฉันเถอะยกเว้นว่าเราไม่มีความมั่นคงในตัวเราเลย เราเอาชีวิตเราไปฝากให้คนนู้นทีชีวิตเราไปฝากให้กับคนนี้ทีเงี้ย มันก็แหลกเหลวหมดไม่เอา มีได้ดิฉันถึงบอกไงว่าเป็นกำไร วันนี้ไงที่ดิฉันพูดอะว่าถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่ง ที่รักเรานั่นถือว่าเป็นกำไร แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ขาดทุนถ้าเรารักตัวเองมากพอมันไม่มีคำว่าขาดทุน ถ้าเราเต็มด้วยตัวเราได้มันไม่มีคำว่าขาดทุน การที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาปฏิบัติอย่างดีต่อเรานั่นคือกำไร แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะเราไม่ได้ต้องการให้เขามาเติมให้เราเราไม่ได้เป็นคนที่พร่องถึงขนาดว่าต้องรอให้คนอื่นมาเติมเราถึงเต็ม หน้าที่เราคือเต็มด้วยตัวเราก่อนมีความสุขให้เต็มที่อยู่ให้ได้มีที่ยึดถือมีที่ยึดเหนี่ยวยึดถือที่มั่นคง เช่นถ้าเป็นมนุษย์ปุถุชนก็มีการมีงานทำที่ดีมีศักดิ์ศรีมีเกียรติด้วยตัวเองมีอยู่มีกิน แบบที่ถ้าไม่ได้มีคนอื่นอยู่ เราก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่มีก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีเลยมีก็ดีมีเพื่อนมีคนคุยมีคนรู้ใจมีอะไรมันก็ดีไม่ใช่ว่าโอ้เข้มแข็งแล้วอยู่คนเดียวก็ได้มันก็ไม่ใช่ฟีลขนาดนั้น เข้าใจไหมเพียงแต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่มีก็ดีเป็นกำไร แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร สามารถใช้ชีวิตได้ดำเนินชีวิตได้แบบปกติอย่างดีมาก มีงานที่สุจริตธรรม มีปัจจัยสี่ใช้สอยบริโภค มีครอบครัวมีพ่อแม่มีบริวารญาติมิตรให้ support ให้ดูแลมีความรักจากสิ่งอื่นๆมากมาย ที่เราสามารถ support ตัวเราได้โดยที่ไม่ต้องหวังว่า ความรักความอบอุ่นมันจะต้องมาจากคนที่เรียกว่าเป็นคนรักหรือเป็นคู่รักอย่างเดียว ไม่ใช่ งานที่เราชอบมันก็ให้ความรักกับเราได้ ใช่ไหม ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงที่เราดูแลมันก็ให้ความรักกับตัวเราได้ มันความรักมันหาได้เยอะแยะมากมายอยู่ในทุกสิ่ง ที่เรารู้สึกว่าเรามี อะไรอะเรามีจิตใจที่ดีๆต่อมันน่ะมันอยู่ทุกที่ทุกแห่ง ในความรู้สึกของดิฉันนะ